เหมือนตอนนี้นะบรรยากาศคือเหมือนเดิมเลยอะความเก่าของอเมโยโกะกลับมาดูราคาปัจจุบันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว เนี่ยระทมตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะ
จริงๆแม่งระทมมันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะ
หลายครั้งแล้ว
นั่งกินข้าวอยู่ดีไฟก็ดับเฉยเลยที่สำคัญก็คือพาเพื่อนตกรถบัสรอบสุดท้ายจ้า
เรียนค่ะ เรียนแล้ว อ้าว
นี่หัวหน้าทัวร์ดีเด่น
ทำไงอ่ะ
คือวิกฤตมาก สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ ก็กลับมาอีกครั้งครับกับซีรีส์ไปญี่ปุ่นครั้งแรกเป็นยังไง
โอ้โหยังจะมีอีกเหรอเนี่ย
ใช่หลังจากที่คราวแล้วได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามถึงความกากในการถ่ายทำ
<laughs>
นั่นคือครั้งแรกที่ไปกับทัวร์
อือหือ
แต่ว่าคราวนี้ผมไปเจอ footage เก่าๆอีกครั้งหนึ่งที่ถ่ายไว้ตอนนั้นเป็นการไปเผชิญญี่ปุ่นด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก
แล้วยังจะเก็บเอาไว้ด้วยเหรอเนี่ย
เก็บเอาไว้เพราะว่าตอนนั้นน่ะซื้อกล้องมาแพงมากเลย
หรอ
มันคือกล้องเนี่ยกล้องวิดีโอแบบ
โอ
Handycam อะ ยุคนั้นน่ะนี่คือไม่มีแบตแล้วถ้ามีแบตมันจะใหญ่ขึ้นมากว่านี้
้ เอาเหรอ
คือแบบมันก็ไม่ได้สะดวกอะไรเลยอะแล้วก็แบบพอถ้าถ่ายหน้าตัวเองหน้าก็จะบานมากจำไม่ได้แล้วว่าใช้ยังไงด้วยตอนนี้เฮ้ยเมมยังอยู่เลยเมม2กิกเมม2กิกจริงๆนี่ <laughs> สมัยนั้นก็ถือว่าคลาสสิกสุดๆแล้ว คือจะไปญี่ปุ่นครั้งนั้นตัดสินใจซื้อกล้องใหม่เลย
อืม อือหือ
แล้วมันก็ได้ใช้แค่งานนั้นนะยังไม่ได้ใช้อีกเลยอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราถ่ายได้กากมากแล้วก็ไม่รู้จะไปอัพที่ไหนอะไรยังไง
อ่ะ อ๋อ
ดังนั้น footage ที่เห็นในคลิปนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับคลิปนี้โตเกียวครั้งแรกของผมด้วยตัวเอง
เมื่อกี่ปีที่แล้วคะ
ปี 2010 15 ปีก่อน
อือหือ
โตเกียวเมื่อ 15 ปีก่อนนั้นในความคิดของคุณเป็นยังไงครับ
ก็ไม่ต่างอะไรกับตอนนี้มากหรอกยกเว้นหน้าตาเธออะ
อ้าว เราจะมาดูคลิปไปด้วยกันว่าในยุคนั้นเป็นยังไงผมก็ตัดต่อมาจากสิ่งที่ผมถ่ายแย่ๆเอาไว้ในตอนนั้น นี่คุณไหมที่ไหน
สถานีรถไฟ
สนามบินนาริตะจ้า
อ้าวเหรอ
นี่คือการนั่งนาริตะเอ็กซ์เพรสครั้งแรกของผม
เออมันก็เหมือนเดิมเนาะ
ซึ่งเอาจริงหลังจากนั้นถ้าไม่มีพาสหรือไม่มีอะไรเนี่ยไม่กล้านั่งอยู่เลยเพราะมันแพง
อืม
แต่ว่าตอนนั้นก็คือเราไม่ได้มีข้อมูลอะไรมันไม่เหมือนยุคนี้ที่แบบอินเทอร์เน็ตแบบง่ายๆอ่ะคือยุคนั้นหาข้อมูลก็ยังค่อนข้างยากยังต้องเป็นแบบยุคพันทิปยุคอะไรต่างๆมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเราก็โอเคมีนาริตะเอ็กซ์เพรสเราไม่รู้ว่ามีอย่างอื่นอ่ะไม่รู้ว่ามีเคเซหรืออะไรที่มันถูกกว่า
อืม อืมหืม อ่า
เราก็เลยโอเคนั่งนาริตะเอ็กซ์เพรสโตเกียวในตอนนั้นไปกับเพื่อนเพื่อน เพื่อนของเพื่อนอีกทีด้วยซึ่งเขาเป็นหมอกันหมดไม่มีใครเคยไปญี่ปุ่นมาก่อนผมในฐานะคนไปญี่ปุ่นมาแล้วกับทัวร์
อ๋อ
ก็เลยเป็น หัวหน้าทัวร์ในตอนนั้น
เออตายแล้ว
คือมั่วมาก
เออ
การเดินทางรถไฟอะไรต่างๆมันไม่ได้มีแบบแอปหรือว่าอะไรมือถือไม่มีเน็ตอะตอนนั้นอะ
อืม
สิ่งที่ทำก็คือ จดใส่กระดาษ
โอ้
วิธีการเดินทางโอเคเวลานี้เปลี่ยนสายอูเอโนะ
อืม
ไปอากิฮาบาระใช้รถไฟ JR มองหาป้ายสีเขียวเท่านั้นอะไรอย่างนี้
โอ้โห
ที่สำคัญก็คือเราไม่ได้ไปตรงกับเวลาที่เราดูมาก่อนในเน็ต ดังนั้นเวลามันจะเละเทะมากของจริงคือเละเทะแล้วก็อ้าวไม่เห็นเหมือนกับที่เราจดมาเลย
<chuckles>
ดังนั้นการ improvise อะไรต่างๆการถามคนเป็นสิ่งสำคัญในตอนนั้นนะฮะ
อือหือ
ตอนนั้นที่แรกที่ไปจำได้ว่าเป็นสวนอูเอโนะ ไปเจอกับน้องๆนักเรียนม.ปลายที่มาทัศนศึกษา
อืม
แล้วมันก็เริ่มจากการที่เขาขอให้เราถ่ายรูปให้เราก็เลยไปถ่ายรูปให้เขาแล้วไปไปมามาคือยังไงไม่รู้อ่ะกลายเป็นถ่ายรูปด้วยกันเฉยเลย
อ่า อ้าว ซะงั้น
อันนี้คือน้องแบบเขาขอให้เราถ่ายรูปให้ น้องเสื้อขาวโดนเพื่อนรังแก
เออ
โดนเพื่อนบูลลี่หรือเปล่าไม่รู้ แต่คือแบบไปไปมามา คุยกันก็ไม่รู้เรื่องนะตอนนั้นอะไม่รู้คุยกันไปได้ไงก็คือแบบถ่ายรูปร่วมกัน กลายเป็นภาพนี้ใส่ไว้ให้ถ่ายรูปร่วมกันในตอนนั้นนะครับ ส่วนอุเอโนะตอนนั้นเหมือนตอนนี้ไหม
เออเหมือนนะ
อเมโยโกะ
อืม
ก็เหมือนตอนนี้นะบรรยากาศคือเหมือนเดิมเลยอะความเก่าของอเมโยโกะ
เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
เพียงแต่มีความรู้สึกว่าร้านค้าอะไรต่างๆนี่ใครวะ
<chuckles> หน้าเด็กมาก
ถูกไปเปล่าวะข้าวหน้าปลาไหล 500 เยน
ข้าวหน้าปลาไหล 500 เยน
ถูกจัง
โคตรถูกอะในอเมโยโกะแล้วก็แบบข้าวด้งที่เป็นแบบของดิบ 600แบบ
เออ 600 800
กลับมาดูราคาปัจจุบันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
พันกว่าหมดแล้ว
น่าจะเบิ้ล 2เท่าแล้วยุคเนี้ย คือตอนนั้นมันราคาถูกทั้งที่ตอนนั้นนะค่าเงินน่าจะ100 เยน30 กว่าบาท
อืม
คิดว่าประมาณนั้นแพง ตอนนั้นคือค่าเงินเยนแพง
เออ
ก็ไปซื้ออะไรต่างๆร่
ซื้ออะไรร่ม เออร่มน่ารัก
ม 500 เยนต่อมานี่น่าจะอาซากุสะมั้ง ใช่ไหม
ใช่
อาซากุสะในวันฝนตก
ฝนตก <chuckles>
อยู่ที่
อะไรอะถ่ายอะไรมาแว็บหนึ่งเมื่อกี้
ถ่ายอะไรวะตอนนี้กูอยู่ที่ไหนอะ ที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเจ๋งดี
มีลูกโลกเหรอ
น่าจะทีวีอาซาฮี ทีวีอาซาฮีที่รปปงงินี่มีละคร
โอ้โห
เรื่องอะไรไม่รู้
ชุคุเมะ ไม่รู้
ไดซุกิรู้จักไหมยุคนี้ <laughs> คือไปทีวีอาซาฮี
ไม่รู้จัก อืม
ที่รปปงงิ ที่มันมีโดเรมอนอยู่ข้างหน้าแล้วก็ไปแบบไปดูว่ามีอะไรจะได้ขึ้นตึกไหมก็ไม่ได้ขึ้นหรอกเล่นอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
อ่าฮะ อืม
มันก็มีละครมีอะไรเราก็แบบตื่นเต้นในยุคนั้น
อืม
เสร็จจากในโตเกียวแล้ว ก็นั่งรถไฟไปอีรถไฟอย่างนี้คุณไหมไปไหน นิโก้จ้า
โห
ซึ่งตอนนั้นหิมะตกเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นหิมะขนาดนี้
จริงเหรอ
ตอนที่เราไปทัวร์มันยังเป็นหิมะแบบตกไปแล้วอ่ะดำๆอยู่กับพื้นอ่ะเฮ้ยนั่งรถไฟมาแล้วดูดิ
อ๋อ โห
มันตกขนาดเนี้ย
ตกหนักมากเลยอะ
แล้วหลังจากนั้นผมไปนิโก้กี่ครั้งไม่เคยเจอแบบขนาดนี้อีกเลยนะไม่เคยเจอแบบหิมะตกขนาดนี้เลยส่วนใหญ่ไปก็จะไปตอนแบบใบไม้เปลี่ยนสีหรืออะไรต่างๆโอ้หิมะตก
อืม อันนี้ไปเดือนอะไรเนี่ย
รู้สึกจะประมาณจริงๆคือเป็นช่วงซากุระแล้วน่าจะมีนาแล้วทุกคนก็คือแบบหนาวกันชิบหายแต่ก็ยังสู้ชีวิตเมื่อกี้เห็นเลยว่ามีเพื่อนถือ guidebook อยู่
<laughs>
guidebook ที่แบบเป็นเล่มๆอ่ะเมื่อก่อนก็ใช้อันนั้นอ่ะซึ่งปัจจุบันใน C1 ก็ยังเห็นมีขายอยู่ไม่รู้เขาอัปเดตข้อมูลอะไรไปถึงไหนแต่ว่า
อัปเดตแหละ
ก็คงอัปเดตแหละแต่ยุคนั้นก็คือใช้
อืม
หนังสือ guidebook บ้างแล้วก็พันทิปบ้าง
อืม โอ้มือถือแบบว่าเปิดเปิดพับพับอะ
ใช่นั่นเป็นของคนญี่ปุ่นด้วยเพราะเราไม่มีเราใช้ไม่ได้
เออ
ตอนนี้
หนาวสุดๆค่ะ สุดชีวิตแล้ว
ปัญหาก็คือพอไปนั่งกินในร้านไฟดับเฉยเลย
อ้าว เนี่ยระทมตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะ
จริงๆแม่งระทมมันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะ
หลายครั้งแล้ว
นั่งกินข้าวอยู่ดีไฟก็ดับเฉยเลยตอนนั้นก็คือตื่นเต้นกับหิมะมาก เข้าศาลเจ้าก็ต้องล้างมือ
หนาวก็หนาวเนาะ
หนาวก็หนาวไง แล้วก็มีคนลื่นล้มความขมำหงายไปแล้ว กองร่วงพื้น
ลมที่ซื้อเมื่อกี้นี่น่ะเออได้ใช้เลย
เนี่ยสะพานตอนหิมะตกสวยนะ หลังจากนั้นคือไม่ได้กลับไปเห็นภาพอย่างนี้อีกเลยอ่ะไม่ได้ไปช่วงหิมะตกอีกเลย นั่งรถบัสครั้งแรก โคตรงงจริงรถไฟเราจดมาแล้วไงว่าขึ้นนู่นขึ้นนี่แต่รถบัสอ่ะเราไม่รู้เลยป้ายก็อ่านไม่ออกตอนนั้น
อืม เออเอาขึ้นได้ไงเนี่ย
จำได้ว่ามันมีป้ายอยู่แล้วเราก็อ่านไม่ออกแล้วก็มีลุงที่แบบเหมือนชาวบ้านอ่ะเดินหงุดหงิดอยู่แถวนั้น
อ่ะ
แล้วเพื่อนก็แบบรี่เข้าไปพูดภาษาอังกฤษใส่ลุงเลยลุงก็แบบเดินหนีแบบกูไม่เอา
ฮะ อ้า
ฉันก็เลยแบบรวบรวมภาษาญี่ปุ่นที่อยู่ในหัวตอนนั้นเดนชาเอกิ
เออ แล้วเขาก็ชี้
แล้วลุงก็บอกตรงเนี้ย
อ่าฮะ
สรุปก็คือภาษาใบ้มันก็ทำให้เรารอดชีวิตมาได้ตอนนั้นก็ถือว่าขึ้นถูกอยู่นะเนี่ยเราก็ใช้วิธีถามทาง
อืม
คุณแม่แบกลูกมาก็คุยกันไม่รู้เรื่องหรอก เด็กป่านนี้คงโตแล้วอ่ะ
ชีวิตต้องสู้
15 ปีผ่านไปอ่ะเด็กโตแล้ว
เออเด็กอยู่มปลายแล้ว
นี่น่าจะปราสาทโอดาวาระตอนนั้นคือแบบมาโตเกียวแล้วรอบๆโตเกียวที่ไปได้โอดาวาระคือเพื่อนๆบอกว่าอยากไปปราสาท
อ่า อือหือ
ซึ่งจากโตเกียวอ่ะเราไม่มีชินคังเซ็น ไม่มีตั๋วชินคังเซ็นในตอนนั้น
อืม
หาใหญ่เลยว่าปราสาทไหนใกล้โตเกียวที่สุด
ก็โอดาวาระ
ก็โขไปได้ที่โอดาวาระก็นั่งกันไปไกลอยู่นะอ๋อฟูจิ
โอ้
อันนี้ฟูจิหลังจากโอดาวาระใช่แล้วมันใกล้กับฟูจิ ก็ไปฟูจิต่อ ซึ่งตอนนั้นก็หิมะตกมองก็
ไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็นแต่ก็ได้นั่งกระชงกระเช้า
เอ้ยก็ชัดอยู่
ก็ ถือว่าชัดอยู่ในตอนนั้น
เออ
เรือโจรสลัด
เออ
คือไม่ได้มากับทัวร์แต่กูแบบพามาโปรแกรมทัวร์ที่สำคัญก็คือพาเพื่อนตกรถบัสรอบสุดท้ายจ้า
อ้าว
นี่ไงหัวหน้าทัวร์ดีเด่น
ทำไงอ่ะ
คือวิกฤตมากก็มาดูป้ายอะรถบัสรอบสุดท้ายมันออกไปแล้ว
เออ
เราทุกคนเลยยืนในความมืดมีป้าคนหนึ่งเดินมาดุกดิกดุกดิกดุกดิกเราก็ไปถามอีกละถามแบบคุยกันไม่รู้เรื่อง
เออ เออดี
ป้าก็เลยบอกว่า อันนี้คือป้ายรถบัสอะมันจะมีวันเสาร์อาทิตย์กับวันธรรมดา
เออ
ที่เราดูอะเราไปดูผิดวันเป็นของวันธรรมดาแต่เราไปจริงมันเป็นวันหยุด
เออ เออ
ดังนั้นเราต้องดูอีกอันนึงนี่ไงวันหยุดมีอีกอันนึง
อ๋อ
เฮียรอดคิดแล้วนะว่าถ้า4-5 คนนั่งแท็กซี่ราคาเท่าไหร่อะไรยังไง
เออ
สุดท้ายคืนนั้นก็คือนอนที่ฟูจินั่นแหละ
ชัดแจ๋วเลยแต่ว่า
อ
นอนที่คาวากุ
มีอะไรมาบัง
ืม
จิโกะ
นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดินออกจากที่นี่ไปหน้าสถานี
หิมะตกแบบฉ่ำๆเห็นฟูจิ
เออ
จะเห็นชัดมาก
ชัดอยู่นะ
อุ้ยสวย
สถานีคาวากุจิโกะก็หน้าตาเหมือนเดิมเลย
ใช่
แต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากในตอนนั้นแต่ตอนนี้คือไม่เห็นคนเลยเห็นปะ
นั่นดิ
ตอนนั้นถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบไม่ได้ยอดนิยมขนาดนั้นอะ
โอ้โหฟูจิคิวเหรอ
ฟูจิคิวก็ไม่มีคน เราไปไหนตอนนั้นคือแบบไม่มีคนเลย
เนี่ยไอ้เครื่องหมุน
นี่ไปเล่นด้วยเหรอฟูจิคิว
เพื่อนชอบไปเล่นส่วนฉันก็แบบ
มันจะวิ่งไปไหนอะ
อ๋อ อุ้ยตายหนาวแทน
ฉันก็ส่งเพื่อนไปฉันก็ยืนถ่าย
ดีค่ะ
เพื่อนก็เล่นกันไป
รู้นะว่าเธอป๊อต
ไม่ได้ป๊อตแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไป
เธอป๊อตเธอไม่ชอบอะไรอย่างนี้
ไอเนี่ยกิโยตินชัดเลยอะ
ไม่ใช่คนคิดไอ้เครื่องทรมานมนุษย์นี้ขึ้นมา
เหมือนเครื่องทรมานที่แบบคิดค้นขึ้นมาเพื่อเข่นฆ่าชาวยิวอะ
เล่นไปแล้วมีความสุขกว่า
หมุนแล้วหมุนอีกฉันอยู่เนี่ยแล้วแบบ ไม่ไหวอะ
ยืนแก่ๆไป
ยืนแก่ๆก็มีจำได้ว่าไปต่อเล่น เนี่ยอันนี้ไปต่อเล่นน่าจะโดดอนป้ามั้งก็น่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ได้เล่น
อืม ดีนะไม่คอหักมาน่ะ
คือจำได้ว่าตอนนั้นน่ะมันจะเป็นไอ้เครื่องที่นับถอยหลังใช่ไหม 3 2 1แล้วฟืด
เออ ฟิลเลย
คือจำได้ว่าภาพที่เห็นฉันนั่งหน้าสุดด้วยไงคือตาเป็นสีขาวเลยอะเห็นแสงแบบสีขาวจนแบบ
อ๋อ ใช่ใช่ แล้วคอจะหักจริง
แต่เราก็คิดว่ามาตรฐานญี่ปุ่นไงไม่เป็นไรหรอกคงปลอดภัยจนมาได้ยินข่าวอ้าวมีคนเจ็บ
เออ เออมีคนคอหัก
แล้วก็อ้าว
แน่
เอาเหรอไม่ปลอดภัยหรอกเหรอ
เออก็นะ
นะโดดอนป้าฟูจิยาม่าได้ขึ้นไปแล้วก็ทิ้งดิ่งเงี้ยว
อืมเล่นมาหมดแล้วเหมือนกัน
เล่นแล้วใช่ไหม
เล่นมาแล้ว
เอจาเนก้าได้เล่นปะ
ไม่ได้เล่น
เอจาเนก้าก็ไม่ได้เล่น
มันต่อแถว3 ชั่วโมงก็เลยไม่สู้
มันโหดเกินไป
แต่อยากเล่นมากเลยอะแต่ล่าสุดก็มีข่าวที่คนตรวจสอบตายอะก็รู้สึกแบบไม่อยากเล่นละ
ตอนนี้ไม่กล้าเล่นอะไรเสียวๆแล้ว
เออ
นี่ข้ออ้างของความป๊อตตอนนี้เราก็มีข้ออ้างแล้วแบบอุ้ยไม่อยากเล่นมันอันตรายขนาดญี่ปุ่นยังไม่ปลอดภัยเลยคุณไอ้หนูชนน่ะไอ้หนูที่มันขับขึ้นเขาเล็กๆอันนั้นอันสุกอันนั้นฉันชอบเล่นแต่ว่ารอบๆเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลยนะเด็กกับคุณแม่ส่วนฉัน
อ๋อ
สนุกสนุกอยู่คนเดียว คนเดียวครับเด็กๆกับแม่
เออ
หลังจากนั้นก็ไป ดูดนตรีข้างถนน
อือหือ
ที่โยโกฮาม่า
อือหือ
ปัจจุบันหน้าสถานีซากุระงิโจก็ยังมีแบบโชว์อย่างนี้อยู่
อ่า
ผู้ชายใช่ไหมผู้ชายแหละฉันยังไปกอดคอเขาอยู่เลย
หล่อเหมือนผู้หญิงเลยอ่ะ
ไม่รู้แต่ฉันจำได้ว่าไปถ่ายภาพกอดคอกับเขา
อ้าว
ก็นี่ก็มินาโตะมิไร ยุคนั้นเอาจริงก็
ยังไม่มีพวกกระเช้า
ยังไม่มี
อะไรเลย
สมัยนั้นมันแบบ
เอา
ก็เป็นเมืองกลางคืนที่เอาจริงตอนกลางคืนอะแสงสีมันสวยนะแต่มันไม่ได้เยอะแบบขนาดนี้อะก็คือตึกสูงมันมีแล้วแต่ว่าบางสิ่งก่อสร้างมันยังไม่ได้สร้างแต่เรืออะไรต่างๆเหมือนเดิมเลย
อืม ใช่
โยโกบ้านคุณนี่
ใช่
มีสวนสนุกตรงนั้นก็ยังอยู่ ก็ไม่ได้เล่นหรอก โอ้ยยังอยู่อ่ะชิงช้าเหมือนเดิมเลยอ่ะ
<laughs> เออเหมือนเดิมทุกอย่าง
10 กว่าปีก่อนเขาแบบ
เขาเจริญมาก
เขาก็ทันสมัยเนาะเรดบิกเหมือนเดิมเลย แต่ก็ไม่ค่อยมีคนเอาจริงตอนนั้นอะรู้สึกว่าญี่ปุ่นอะเป็นประเทศที่แบบเที่ยวสนุกดีคนน้อยอะไรเงี้ย
รู้สึกเหมือนแผ่นดินไหว
คนเนาะ
คนน้อยนี่ขนาดชิบูย่าอะคุณดูชิบูย่าดิถ่ายรูปกับฮาจิโกะ
ก็คือถ่ายได้เลย
คนก็ไม่ค่อยมีก็ถ่ายได้เลยไม่ต้องต่อคิวนี่คือห้าแยกชิบูย่าในยุคนั้น
โอ้ ย้อนกลับไปซิ
ทำไมเหรอเห็นอะไรเข้า
เห็นมากิอยู่ตรงนี
มากิเหรอ
้ มากิในสมัย
มากิที่ออกจากวงการไปแล้วนะ
ใช่เห็นไหมล่ะ
จริงด้วยมากิ ยุคนั้นกำลังดังเลยอ่ะ
มากิ จริง
ยุคแผ่น DVD กำลังดังเลย นี่ก็คือชิบูย่ายุคนั้น
อืม
ถ้าแยกเอาจริงหน้าตาไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่สตาร์บัคก็ยังอยู่เพียงแต่ตอนนี้เขา renovate อะไรใหม่
ใช่
หน้าตาก็ยังคล้ายๆเดิมนะความวุ่นวายอะไรตอนนั้น เราก็ไปข้ามแยกเฉยๆ
สตาร์บัค
สตาร์บัคเหมือนเดิม
เราอยากได้ความรู้สึกสตาร์บัคมีซึทาย่าว่ะ
เออ
อันนี้ ฮาราจูกุทาเคชิตะนี่ก็คือแฟชั่นของยุคนั้นเอาจริงก็ไม่ได้ต่างจากยุคนี้มากนะคือถ้าเป็นแบบยุค 90 มันจะดูแตกต่างกับปัจจุบันแต่ว่า
อืม อืม
2000 ขึ้นมา 2010 2020 เนี่ยเอาจริงก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ก็เริ่มได้ยินภาษาจีนแล้วนะ เริ่มได้ยินภาษาจีนแล้ว
มีอยู่ทุกที่ทุกเวลา
แต่ทาเคชิตะตอนนั้นคนเยอะมากเขาไปวันอาทิตย์แล้วกะไปดูคนไง
เออ
ก็เลยแบบไปวันอาทิตย์ก็เจอคนเยอะแบบเต็มๆ
วัยรุ่นวัยรุ่น เมจ
แล้วก็ศาลเจ้าเมจิเ
ิ
ล้างปากล้างมือเหมือนเดิม
ดินไกลมากหอบแหกๆหลังจากที่พาแม่ไปไม่สำเร็จก็ไปล้างแค้นเองแล้ว แล้วก็ไปเจอกับพิธีที่ตอนแรกไม่แน่ใจว่าเฮ้ยงานศพเหรอ
อ่าฮะ
หรือว่าอะไร
งานแต่งเออ
อ๋องานแต่งงาน คือแยกยากมากว่าญี่ปุ่นเนี่ยนี่คือชุดไว้อาลัยเหรอหรือชุดเจ้าสาว
แต่ก็ชุดดำกันหมดเลยนะ
เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นแบบงานแต่งงานของญี่ปุ่น
อืม ถ่ายรูปอะไรกันใช่ไหมเออ
ถ่ายรูปกันใหญ่เลยอ่ะ นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวยุคนั้นทุกคนก็หยุดถ่ายรูปนะคนที่มาจัดที่นี่เขา
เออ
ไม่ใช่ฟูจินคือประตูเลย
ก็คงอยากให้แบบคนอื่นถ่ายอะไรเงี้ยเนาะ
เออก็จริง แต่แบบชุดเจ้าสาวของญี่ปุ่นอ่ะฉันก็รู้สึกแบบไม่เคยคิดจะอยากใส่เลยนะ
มันดูยากเนาะดูลำบาก
มันดูไม่สวยอ่ะ
แล้วก็
มันดูแบบโพกผ้าอะไรไม่รู้อะ
คือมันดูกึ่งๆว่าเอ๊ะชุดไว้ทุกข์หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ อย่างเพื่อนฉันที่แต่งงานตอนแบบแต่งกับคนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อืม
ก็บอกว่าไม่อยากใส่
อืม
เหมือนไม่สวยอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่เป็นคนเยอรมันแต่งงานคนญี่ปุ่นเหมือนกันก็บอกว่าไม่ใส่เด็ดขาดแต่ปรากฏก็เหมือนโดนจับใส่อะไรเงี้ยก็เออแต่งไป
อืม แต่จริงปัจจุบันคนญี่ปุ่นจริงๆก็ไปใส่ชุดอยู่ในโบสถ์กันแบบสวยๆแบบ western กันอ่ะไม่ค่อยมียกเว้นอันนี้น่าจะเป็นตระกูลแบบค่อนข้างใหญ่กับใหญ่แม่ก็ต้องแบบเฮ้ยมันเพื่อตระกูลของเราแล้วลูก
ใช่ เนาะ เออเออ เราเห็นแบบ หลายคนก็บอกว่า มันแพงด้วยไงการมาจัดที่ศาลเจ้าอย่างเงี้ยแต่งตัวอย่างเงี้ยแพงมาก
ก็จริง ก็จริงยิ่งเป็นแบบ traditional ยิ่งแพง
อืม จริง
โอเคจากความโบราณก็เดินมาที่นี่ที่ไหนเดาถูกไหม
ดิสนีย์
นี่เห็นสติ๊ด
เออ
กระเป๋าสติ๊ดที่หน้าดูเหมือนปิกาจูนิดนึง เดินมาที่ดิสนีย์มันมีให้เลือก2ที่ดิสนีย์แลนด์กับดิสนีย์ซีคุณคิดว่าเราจะเลือกอะไรดิสนีย์แลนด์หรือดิสนีย์ซี
แลนด์ก็เธอมีเพื่อนผู้หญิงไปเยอะๆก็น่าจะแลนด์อะ
ผิดเราเลือกดิสนีย์ซี
อ้าว ทำไมอะ
เพราะว่าผมไปกล่อมเพื่อนทุกคนว่า
ว่า
ดิสนีย์ซีมีแค่ที่นี่ที่เดียว
อ่ะฮะ
ดิสนีย์แลนด์ที่ไหนก็มี
อ๋อเหรอ
แต่จริงๆคือตอนมากับทัวร์ผมไปดิสนีย์แลนด์มาแล้วเฮ้ยไปดิสนีย์ซีดีกว่ามีแค่ที่ญี่ปุ่นมัน exclusive เราจะได้ดูโชว์ในน้ำนะ
อ่า เออ
เพื่อนๆก็เลยแบบจริงเหรอ
โชว์เลยนะ อืมอ่า
สุดท้ายก็เลยโดนผมหลอกไปที่ดิสนีย์ซี นี่โชว์ในน้ำจริงๆ ก็ได้ไปดูแบบโชว์ จริงๆโชว์ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละแต่ก็ไม่ได้ต่างจากปัจจุบันมากนัก
อืม
เครื่องเล่นยุคนั้นบางตัวก็ปิดไปละ
เออ อันนี้ไม่เคยเล่นเลยอะ
อันนี้ก็ไม่เคยเล่นแล้วก็เล่นไอเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
รู้ไหม ตอนนั้นเราก็เล่นไม่ใช่หรอ
อะไรอ่ะ
ดิ่งลึกอะไร พันโยชน์อะไรไม่รู้อะที่มันเป็นเครื่องดำน้ำอะแล้วก็ลงไปข้างใต้นั่งเป็นแบบเหมือนกับเรือดำน้ำลอยไปอะ
หรอจำไม่ได้เลยอ่ะ
หรอโชว์ต่างๆตอนนี้พนักงานคนนี้ก็น่าจะ
แก่แล้ว
มีอายุแล้วล่ะ แต่มันก็สวยนะโชว์ในแบบในน้ำตอนนั้นน่ะ
อืม เออ
นี่พลูโตยิ่งใหญ่
โอ้โห จู่ๆก็ดูเท่ขึ้นมา
เนี่ยไอยูนิคอร์นตัวเนี้ยโคตรเหมือนจริงเลยอ่ะนี่แล้วก็เพลงนี้ Sea of Dream ของมิชา เชื่อเสียงมิชา
อืม
แล้วก็ตื่นเต้นอยู่คนเดียวเพื่อนก็ไม่รู้จักหรอกใครอะไรยังไงเราก็ติ่ง
อ๋อ ปะโท
J-pop ตั้งแต่ตอนนั้น แต่ก็ไม่มีใครรู้จักกับเราไม่มีใครอินไปกับเราเลยแล้วก็ไอ้นี่เกมในโซนอาหรับ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ปัจจุบันไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ตอนนั้นน่ะมีต้องเล่นให้มันเด้งขึ้นซึ่งตอนนั้นน่ะตอนถ่ายเพื่อนน่ะเพื่อนเล่นไม่ได้แต่ผมเล่นครั้งเดียวได้เลย
อ๋อเหรอ
ได้สติ๊ดตัวใหญ่มาตอนนี้ยังอยู่ในห้องอยู่เลย
อ๋อไอตัวนั้นอะนะ
ตัวนั้นแหละคือได้มาจากที่นี่เลยได้แบกไอ้สติ๊ดตัวนั้นไปตลอดทริปเลยอะตลอด14วันอะ
อ๋อ ไม่น่าเลย
แบกมันไปตลอดพอขึ้นรถไฟสาวๆญี่ปุ่นก็สติ๊ด ก็เขินนิดนึงนะแต่ก็ <laughs> มันไม่มีที่ไว้ไงต
ตาย้ละ
องใส่กระเป๋าก็ใส่สติ๊ดแล้วโผล่หัวมา
เป็นภาระ
โคตรเป็นภาระแต่ก็ เป็นความทรงจำที่ดี
พี่เอก
ฉันอีกแล้วที่นี่คือ
โตได
โทได มาทำไมไม่รู้เหมือนกันแต่มันเงียบคือจำได้ว่าตอนนั้นน่ะภาพญี่ปุ่นคือแบบเงียบๆเพราะว่ามันยังไม่ใช่ช่วงแบบซากุระบานเต็มที่ถือว่าเป็นช่วง
ทำไมมันเงียบอย่างเงี้ย เอาเหรอ อ่า
low season แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่จะ low แค่ไหนอ่ะ
อืมก็มีคนเยอะอยู่ดี
โอ้ยยังไงก็มีคนมันเงียบจนเราเข้าไปได้ใช่ไหมวะ ยามจะดุเราไหม นี่เราไปแบบเก็บสถานที่อันนี้คือแบบทิ้งเพื่อนละไปคนเดียวละ
โตเกียวโด ม อ๋อเหรอ
โตเกียวโดม
ไม่มีคอนจัด่
อะไรตางๆไม่มีคอนจัดอันนี้น่าจะเป็น ไอโอเดบะ
อะไรอ่ะ
ฟูจิเทเลบิไปแล้วก็เนี่ยชมวิวโอเดบะเมื่อก่อนมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรสร้างมากนะมองไปมันก็ยังเป็นแบบโล่งๆแต่ก็เป็นตึกสูงๆที่อยู่ในเกาะ
อืม
นี่เราก็ไปยืน
ทำอะไรอ่ะ
ชี้ให้ดูเรนโบว์บิด
อ๋อ
แล้วก็พูดอะไรไม่รู้มันก็ไม่ได้ยินเสียงในกล้อง
อ๋อ
แล้วก็ไปนี่แล้วก็เบียวว่าเราอยู่อเมริกา
เทพีเสรีภาพ
เทพีเสรีภาพปลอม
ตอนนี้ไม่มีใครสนใจละ
เก่าละ
เออสนใจอย่างอื่นแน่ละ
ใช่นี่ก็คือการไปโตเกียวครั้งแรกแล้วก็รอบๆเป็นไงฮะสภาพของโตเกียวเมื่อ15ปีก่อน
เอาจริงก็เหมือนเดิมนะส่วนมากแต่แค่มันเงียบแล้วก็ไม่ค่อยมีคนหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
เหมือนเดิมเนาะ สิ่งที่เห็นเลยว่าแตกต่างคือความเงียบตอนนี้คือแบบไปที่ไหนก็คือนักท่องเที่ยวเยอะมาก
ไม่ไหวละ ต้องหนีไปเนี่ยชิโกกุละ
เดี๋ยวลองไปดูว่าชิโกกุที่เรากำลังจะไปจะคนเยอะแค่ไหนตอนนั้นความฝันคือการมาโตเกียวนี่การได้มาโตเกียวครั้งแรกจริงๆก็เชื่อมต่อมาจากเขาแล้วโอเคไปทัวร์แล้วมี
เออ อืม
free day 1 วันมันทำให้เรามีความมั่นใจว่าเฮ้ยมันก็เที่ยวเองได้นี่หว่า
อืม อืมเป็นไงล่ะ
แต่ตอนแรกที่แบบก็รอดนะมันก็รอดถึงมันจะหลงบ้างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือประสบการณ์
เกือบแล้วเออ โอ้
ไม่งั้นไม่มีปัจจุบันนี้หรอกไปครบทุกจังหวัดได้
นี่
มันก็ต้องมีช่วงหลงช่วงงงยิ่งไม่มีแมปไม่มีอะไรมือถือก็ใช้ไม่ได้ยุคนั้นก็คือกล้าคุยกับคนญี่ปุ่นจริงน่าจะกล้าคุยมากกว่ายุคนี้
เออเก่งนะเนี่ย
แบบมั่วๆกันไปนั่นแหละก็คือโตเกียวครั้งแรก
อืม
แต่จริงๆแล้วมันยังเหลือ footage อีกอันหนึ่งที่ออกนอก safe zone ละ
อ่ะฮะ
เพื่อนๆคือเที่ยวกันรอบโตเกียวแต่หลังจากนั้นคือผมไปคนเดียวเลย คือทริปนี้แหละพาเที่ยวรอบโตเกียวเสร็จเพื่อนกลับแล้วผมต่อ
หรอ อ้าว อ๋อ
ใช่ใช้ JR Pass เป็นครั้งแรก
ตายละ
ตอนนั้นน่าจะอยู่ญี่ปุ่นนานมากทำวีซ่าด้วยตอนนั้นเป็นช่วงที่ต้องทำวีซ่าก็ทำอยู่ไปใช้
โอ้โห
JR Pass เที่ยวทั่วญี่ปุ่นครั้งแรกด้วยตัวเองก็ถือว่าทั่วในความคิดตอนนั้นละเพราะตอนนั้นเมืองแบบเมืองอื่นๆเมืองรองอะไรเราก็ยังไม่รู้จักเลยอยู่ดีคงไม่ไปฟุกุอิอะไรเงี้ยหรอก
โอ้ อ่าฮะ อืม เออ
เราก็ไปแบบเมืองทางเหนือแล้วก็ลงมาข้างล่างนั่นคือทริปที่ต่อจากอันนี้เดี๋ยวเรามาดูได้ในคลิปหน้าก็แล้วกันรับรองว่ามั่วกว่านี้
อือฮึ ครับ
<laughs> มั่วกว่านี้อีกเพราะอันนี้โตเกียวเราค่อนข้างเราเคยมาแล้วเรามีประสบการณ์แล้วแต่ก็ยังหลง
เออ
ก็รอดูกันได้ว่าการเที่ยวรอบญี่ปุ่นด้วยตัวเองครั้งแรกในยุคที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตในมือถือมันเป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากให้พูดอะไรอยากพาไปไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับชอบกดแชร์กดไลค์กด
อืม จะรอดู
subscribe กดกระดิ่งกิ๊งก็สามารถเช็คแจ้งเตือนตรึดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยนะครับสุดท้าย ขอเอากล้องไปขายก่อน มันยังขายได้อยู่
เอออย่าลืมนะ
มันมีโลโก้ YouTube ด้วยนะ คือยุคนั้นน่ะยังไม่
หรอ
ได้เปิด YouTube เลย เป็นเครื่องที่แบบมีเครื่อง
โอ้เออเออลองขายดู
YouTube ด้วย ไม่ขายดีกว่า เก็บไว้เป็นที่ระลึกมันเคยไปกับเราทั่วญี่ปุ่น
โอ้ อ่าโอเค
แพงด้วยตอนนั้นน่ะ
<laughs>
โอเค เดี๋ยวขอตัวไปเล่นกล้องก่อนครับวันนี้จากไปแล้วกัน bye bye
ชีวิตของเราพอใจแล้ว ยังได้สัก ยังได้สัก แค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ